ค่ะ อันนี้เรามาเรือนสาม อันนี้ค่ะ นี่ต้นเพกาค่ะ เพกา ฝักเพกาที่เขาเอาไปกิน อันนี้น่าจะเป็นหางนกยูง อันนี้อะไรไม่รู้ คูณไหมนี่ค่ะ กำลังปลูกอยู่ กำลังเพาะนี่ค่ะ โอ้ ต้นอะไร พยุง นี่นี่นี่ค่ะ นี่ ต้นพยุงค่ะ ดูเอา นี่ค่ะ เดือนสาม กรมป่าไม้ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่ เรามาเอาก้าไม้ นี่คือต้นพยุงค่ะ อันนู้นมะค่าใช่ไหม อ๋อ มะค่า เดี๋ยว ไปดูก่อน นี่ค่ะ มะค่า นี่เม็ดมะค่าเพียบเลยค่ะ นี่ โอ้ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เพาะเมล็ด อันนี้คือมะค่าหมดเลยค่ะ นี่ นี่อ่างน้ำ นี่ก็กำลังเพาะ อันนี้ อินทนิลบก เดี๋ยวเราไปเอาก้าไม้ตรงนี้ สุดยอด อันนี้วาสนา ค่ะ กำลังตามเข้ามา ยังไงสดอยู่ตามทุกช็อต
เท่าไหร่มีคนดูอยู่กี่คน
โอ้ เป็นพันแล้ว สองพัน สามพันแล้ว นี่ค่ะ
อันอันสดนะอันสดอ่ะมีคนดูคน ลุงใส่ได้เท่าไหร่
ดู อันนี้อะไร ตะแบกเนาะ ค่ะ เดี๋ยวช่วยเขายกก่อน